สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
เสียงเพลงพาคิด
จากคะแนน100คะแนนเต็ม น้องสกายได้คะแนน
น้องสกายสาวน้อยตัวอ่อนจะทำคะแนนแซงหน้าน้องเนเน่ไปได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
89
โอ้โห
โอ้ยเฉียดไปนิดเดียว
คะแนนเดียวอ่ะ
อันดับหนึ่งยังเป็นของน้องเนเน่ต้องไปลุ้นกันต่อที่คนสุดท้ายกับน้องนาดาแล้วนะครับ
น้อง นาดา ได้คะแนน
ระหว่างน้องนาดากับน้องเนเน่ใครจะได้เป็นตัวแทนของสาย F เก่งทั้งคู่แบบนี้เดายากจริงๆเลยนะครับเนี่ย
90 คะแนนเหมือนกัน แสดงว่าสัปดาห์นี้นะครับ ในสายที่ 6 สาย F เข้ารอบทั้งน้องเนเน่และน้องนาดา
และแล้วตัวแทนของสาย F ในวันนี้ก็มีถึง2คนนั่นก็คือน้องเนเน่และน้องนาดาเก่งมากๆสูสีกันจริงๆเลยนะครับ
และน้องเนเน่กับน้องนาดาได้ใส่เสื้อทั้งคู่เข้ารอบทั้งสองคนเลย และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโอวัลตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตครับผม
นะฮะ
ผ่านไปแล้วนะครับ6สาย
ครับ
ยังเหลืออีก2สายด้วยกัน
โอ้โห
ยังไงก็ตามนะครับต้องกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าให้ได้เพราะความสนุกยังมีอีกเยอะแยะมากมายความสามารถของน้องๆมีอีกเยอะให้ทุกท่านได้ติดตามชมในรายการ Kidzaaa นะครับรายการสุดน่ารักที่มีภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนม
แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ทางรายการ Kidzaaa ก็ขอมอบกำลังใจให้กับน้องๆได้มีการนำไปพัฒนาความสามารถให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาดเรามีนิทานมาแจกกับนิทานตามคำพ่อมีทั้งหมด7เรื่องแจกกันทุกเดือนเดือนละ1เรื่องจำนวน10รางวัลสำหรับเดือนนี้คือเรื่องนิทานบินได้ซึ่งเนื้อเรื่องในเล่มนี้จะมีตัวละครเอกคือผีเสื้อเป็นตัวดำเนินเรื่องและปิดท้ายด้วยคุณธรรมข้อคิดคติสอนใจที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเราได้ทรงชี้แนะเอาไว้ น้องๆ หนูๆ ที่อยากได้ง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่องสิ่งที่ทำตามคำพ่อ โพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อ พร้อมดินสอสีไม้สวยๆ กันไปเลย สนับสนุนโดยเครือข่ายสานต่อที่พ่อทำ
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา